สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาชม บอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชม มาดูกันใกล้ๆนะคะนี่คือบอนสี มัฆวานรังสรรค์นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ความงามของใบของเขานะคะท่านผู้ชม เราก็ถ่ายให้ท่านท่านผู้ชมชมเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็จะแทงหลอดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ หลอดใหม่ออกมาสีสันก็จะ แต่งแต้มออกมาเลยนะคะกัดสีมาเลยนะคะท่านผู้ชมตอนนี้มีอยู่สี่ใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ นี่ค่ะ มัฆวานรังสรรค์ สวยนะคะสีสดนะคะจริงๆแล้วเขาสีสด มากเลยนะคะท่านผู้ชม สีสวยงามมากเลย มีสี่ใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ นี่ค่ะดูใบของเขา สี สีชมพูออกแดงเข้มนะคะ แล้วก็พื้นใบก็เขียวกับสีขาวนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชม จากคนคนละแบบนะคะกับชายชนนะคะ ดูการกัดสีของเขานะคะ ชายชนเขาจะขาวไม่ใช่สิชายชนเขาก็จะเขียวแล้วก็ป้ายแดงแต่ตรงนี้เขากัดสีนะคะ จะว่าแดงก็ ก็ก็ไม่ใช่แดง สักทีเดียวนะคะแดงชมพูขาวแล้วก็เขียวนะคะเอาถัดมานะคะท่านผู้ชม ถัดมาก็จะเป็น ประเภทยักษ์นะคะ ทศกัณฐ์นะคะ นี่ค่ะดูใบของเขานะคะ สีเขียวแล้วก็กัดสีขาวนะคะ เอามานะคะมี อยู่สี่ใบนะคะเอามาตอนแรกนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะให้ดูอะไรนี่นะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ออกมาใบใหม่นะคะกำลังกัดสีนี่ขาวเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ กัดสีเยอะเลยสีขาวตรง ตรงใบนะคะท่านผู้ชม สองใบนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะพอใบล่าสุดนี่ แทงหลอดออกมา กัดสี ต้นนี้เราก็เอามายังไม่มีโรงเรือนนะคะเราก็จะปลูกแบบ ถุงครอบนะคะท่านผู้ชมรู้ไหมต้นนี้เขาจะสูงนะคะ สูงประมาณสัก น่าจะ ห้าสิบเซนได้ไหมเนี่ย เลยเลยฟุตหนึ่งนะคะฟุตหนึ่งก็จะมีสามสิบเซนติเมตรนะคะท่านผู้ชม แต่เนี่ยเลยเลยฟุตหนึ่งแล้วนะคะ ความสูงของเขาทำให้การห่อหุ้มนะคะลำบากนะคะท่านผู้ชม เราก็เอาถุงมาหุ้มไว้ห่อไว้นะคะแต่ว่า อย่างสมมุติตอนเช้าเราห่อไว้ตอนเย็นเขาก็จะกองอยู่กับพื้นนะคะเพราะว่าถุงอ่ะ ถ้าไม่มีลมนะคะลมออกจากถุงเขาก็จะแฟบนะคะ ซึ่งจะเป็นอุปสรรคมากนะคะต้นนี้เพราะว่าต้นเขาสูงนะคะท่านผู้ชม ทำยังไงรู้ไหมคะท่านผู้ชมเราก็เลยต้อง มัดปากถุงแล้วก็เอาเชือกนะคะท่านผู้ชม ดึงไว้กับ กิ่งไม้เพื่อที่ให้เขา ไม่ทำให้ถุงไม่ห่อตัวนะคะ เขาก็เจริญเติบโต มาได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมถือว่าเทียบกับชายชนนะคะเป็นบอนสีที่ โตช้ากว่าชายชนกว่าเพชรเจ็ดสีที่เราถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ส่วนมัฆวานรังสรรค์นี่ก็ แทงหน่อยากเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนานเหมือนกันเมื่อเทียบกับ ชายชนแล้วก็เพชรเจ็ดสี ส่วนต้นนี้นะคะท่านผู้ชม เราได้มาในนามหนุมานเข้าเฝ้านะคะ เขากัดสีขาวนะคะแต่บางคนบอกว่าไม่ใช่หนุมานเข้าเฝ้า ส่วนต้นนี้นะคะคนถ่ายก็ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่ายังไม่เคยมีหนุมานเข้าเฝ้าที่เป็นต้นใหญ่มีแต่ มีแต่มีแต่ต้นเล็กประมาณนี้ค่ะ พอเห็นเขากัดสีขาวๆ แต่ซื้อมาในนามหนุมานเข้าเฝ้านะคะ อันนี้คนขายเขาบอกว่าหนุมานเข้าเฝ้า นี่ค่ะ ก็แทงหลอดกำลังแทงหลอดมานะคะ ใบใบนี้ก็กัดสีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ดูกันต่อไปนะนะคะว่า เขาคือบอนสีอะไรแต่ ได้มาในนามหนุมานเข้าเฝ้านะคะท่านผู้ชม ถ่ายให้ท่านผู้ชมชมรวมๆนะคะวันนี้จะเป็น เป็นยักษ์เป็นหนุมานนะคะยักษ์ทศกัณฐ์ แล้วก็ มัฆวานรังสรรค์ หนุมานเข้าเฝ้า นะคะ วันก่อนก็ถ่ายให้ท่านผู้ชม ได้ชมบอนสีชายชนแล้วก็เพชรเจ็ดสีวันนี้ก็มาแนะนำ สาม สามสามต้นนะคะ ทศกัณฐ์ มัฆวานรังสรรค์ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะนำบอนสีต้นไหนมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม หรือว่าท่านผู้ชมอยากจะให้เรานำเสนอบอนสีต้นไหนนะคะ ที่เรามีเราก็จะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม ความสวยงามและก็การเจริญเติบโตของเขาเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอย่าลืมนะคะ ติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ